แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในชีวิตประจำวัน ก็สามารถเปลี่ยนอนาคตของคุณไปได้อย่างมหาศาล วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวอันน่าทึ่งของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขาเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กๆ เริ่มต้นจากศูนย์ และก็ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวย และทรงอิทธิพลที่สุดในโลกค่ะ เขาคนนั้นก็คือ เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก แรงบันดาลใจและจุดเริ่มต้นของเขา เริ่มตั้งแต่ในปี 1994 เจฟ เบซอส มีอาชีพที่มั่นคงในฐานะของรองประธานบริษัท ด้านการลงทุนในวอลล์สตรีท แต่เขาเลือกที่จะทิ้งความมั่นคงนั้น เพื่อไล่ตามสิ่งที่เขาเชื่อว่า เขาจะเปลี่ยนโลกได้ นั่นคือการเติบโตของอินเทอร์เน็ต ในช่วงเวลานั้น ผู้คนยังไม่เข้าใจถึงศักยภาพของอินเทอร์เน็ตมากนัก แต่เบซอสเขาเห็นโอกาส และเขาเริ่มที่จะวางแผนธุรกิจจากข้อมูลที่เขาพบว่า อินเทอร์เน็ตเติบโตขึ้นกว่า 2,300% ต่อปีค่ะ เบซอสเขาเลือกเปิดตัว Amazon ในฐานะร้านขายหนังสือออนไลน์ เพราะเขาเชื่อว่าหนังสือมีหลากหลาย และก็ไม่จำกัดในเรื่องของขนาดพื้นที่เก็บ เขาเริ่มต้นธุรกิจในโรงรถของตัวเองในเมืองซีแอตเทิล พร้อมกับภรรยาของเขา และพนักงานเพียงแค่ไม่กี่คน แนวคิดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่ 1 เขายึดมั่นในวิสัยทัศน์ระยะยาว เจฟ เบซอส มุ่งมั่นที่จะสร้าง Amazon ให้กลายเป็นร้านค้าทุกอย่าง แม้จะเริ่มต้นจากหนังสือ แต่เขาก็วางแผนที่จะขยายธุรกิจไปสู่สินค้าแทบจะทุกชนิด ข้อที่ 2 เขามีความหมกมุ่นในลูกค้า เบซอสกล่าวเสมอว่า เริ่มต้นทุกอย่างด้วยลูกค้า เขาให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และทำให้ลูกค้าได้รับในสิ่งที่ยอดเยี่ยม อย่างเช่นการขนส่งที่รวดเร็ว การมีตัวเลือกที่หลากหลาย การใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวก เขาดูแลลูกค้าของเขาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่ 3 การยอมรับความล้มเหลว เบซอสเน้นว่านวัตกรรมมาพร้อมกับความเสี่ยง และ Amazon เองก็เคยล้มเหลวกับหลายๆโครงการ อย่างเช่นตอนที่เป็น Fiber Phone โทรศัพท์มือถือที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขามองว่าความล้มเหลวเหล่านี้เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้บริษัทของเขาแข็งแกร่งขึ้น ข้อที่ 4 ทำงานหนักและมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ช่วงแรก เจฟเขาทำงาน 12-14 ชั่วโมงต่อวัน และเขาไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเองหรือบริษัทของเขาเลย ถ้าเกิดว่าคุณเองเป็นคนที่มีความฝันและมีความมุ่งมั่น คุณก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เริ่มต้นจากพลังเล็กๆของคุณ และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ถึงจะเกิดขึ้นค่ะ บางคนคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ทุกๆวันก็ใช้พฤติกรรมเดิมๆ อย่าลืมนะคะ การที่คุณใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ไม่สามารถได้ชีวิตใหม่แบบที่คุณต้องการได้เลย คุณใช้ชีวิตเหมือนเดิม ชีวิตคุณก็จะเป็นแบบเดิมค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็ต้องเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ ข้อที่ 1 จุดเริ่มต้นเล็กๆ จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณได้ฟังเรื่องราวของเจฟเบซอสแล้ว คุณก็จะเห็นว่าเขาก็เริ่มต้นจากแค่โรงรถ เริ่มต้นจากแค่ขายหนังสือออนไลน์ แต่เขาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเขาเอง และเขาก็วิ่งไล่ล่าตามความฝัน แล้วคุณล่ะคะ มีความฝันอะไรอยู่ คุณเองก็ต้องเริ่มเหมือนพวกเขา คือเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่คุณต้องพยายามอย่างต่อเนื่อง และคุณก็ต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคค่ะ ข้อที่ 2 ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในชีวิตของคนเรา คุณลองนึกดูนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนนิสัยเล็กๆในทุกวัน มันสามารถทำได้เลยค่ะ นิสัยอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น การตื่นนอน คุณควรจะเริ่มตื่นนอนให้ไวขึ้น ปกติคุณอาจจะเคยตื่น 7 โมงเช้า ขยับมาตื่นให้ไวขึ้นสัก 15 นาทีได้ไหมคะ หรือปกติคุณอาจจะเคยตื่น ตี 5:30 ถ้าคุณอยากจะทำอะไรที่ได้มากกว่านั้น คุณก็ขยับให้คุณตื่นไวขึ้น อย่างนี้เป็นต้น การที่คุณตื่นนอนไวขึ้น 15 นาที คุณจะมีเวลาได้อยู่กับตัวเอง ได้ทำสมาธิ ได้คิด ได้วางแผน เพื่อพัฒนาตัวคุณเองจากเล็กๆ 15 นาทีนี้แหละค่ะ การอ่านหนังสือในทุกวัน หากคุณเลือกที่จะหยิบหนังสือเป็นเล่มมาอ่านก็ย่อมได้ แต่ถ้าคุณไม่ถนัด เลือกฟังพอดแคสต์วันละ1เรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ที่จะพัฒนาคุณ ให้คุณก้าวกระโดดหรือเติบโตไปข้างหน้าทางความคิดค่ะ เริ่มเล็กๆ ด้วยการเก็บเงินวันละ 50 บาท หรือเอาเท่าที่คุณไหว อาจจะ 20 บาทหรือ 10 บาท แต่ขอให้คุณทำแบบนั้นให้ได้ทุกวัน แล้วสิ้นปีลองมาดูนะคะ ว่าความสำเร็จเล็กๆของคุณมันจะเกิดขึ้นได้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้หลายคนก็มองดูว่าโอ้โหมันเล็กน้อย แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าคุณทำต่อเนื่องเป็นปี คุณจะรู้ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่มหาศาลค่ะ ข้อที่ 3 คุณเชื่อในเรื่องทฤษฎี 1% ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณปรับปรุงตัวเอง 1% ทุกวัน 1 ปีคุณจะดีขึ้น 37 เท่า ทฤษฎีนี้อธิบายว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการกระโดดข้าม แต่มันเกิดขึ้นจากการเดินทีละก้าว แต่ค่อยๆเดินอย่างมั่นคงค่ะ ข้อที่ 4 เคล็ดลับเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ มันสามารถเริ่มต้นได้เลย โดยการตั้งเป้าหมายระยะสั้น เช่นวันนี้คุณตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกาย คุณก็เริ่มได้เลยค่ะ อาจจะวิ่งรอบสนามสัก1รอบ หรือจะเป็นซิทอัพสัก50ครั้ง หรือจะเป็นกระโดดตบ30ครั้ง อะไรก็ได้ที่คุณทำได้ แต่คุณต้องเริ่มเลย การเขียนความสำเร็จเล็กๆ ลองเขียนขอบคุณตัวเองในทุกวันก่อนนอน ใน1วันคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณเขียนถึงความสำเร็จนั้น ชื่นชมตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณทำได้ ง่ายๆ เอาที่คุณสะดวกและสบายใจ แต่คุณจะต้องเขียนขอบคุณตัวเอง หรือหาความสำเร็จเล็กๆของตัวเองให้ได้ในทุกๆวัน และคุณจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในทุกวันเสมอ อาจจะเป็นในเรื่องของ AI เรื่องแอปพลิเคชัน Canva เรื่องทักษะต่างๆ ฝึกฝนภาษาอังกฤษ การดูวิดีโอ การพัฒนาความคิด การฟังพอดแคสต์ อะไรก็ได้ให้คุณได้ความรู้ใหม่ เติมสิ่งดีๆให้กับสมองของคุณ และข้อที่ 5 คุณคือคนที่สร้างชีวิตของตัวคุณเอง ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากใจของคุณเองค่ะ ไม่มีใครมาบังคับว่าคุณจะต้องเดินไปข้างหน้า เพราะว่าตัวของคุณเองนั่นแหละที่จะบังคับตัวคุณได้ ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่ม อีก1ปีข้างหน้า คุณก็จะยังอยู่ที่เดิมค่ะ ดังนั้นคุณเห็นพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆแล้วใช่ไหมคะ มันอาจจะดูเหมือนกับว่าคุณทำแล้วยังไม่มีผลทันที แต่ถ้าคุณทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ เชื่อแน่ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ แต่คุณต้องเริ่มด้วยใจที่เข้มแข็ง และด้วยพลังที่มีอยู่ในตัวคุณ ครูเก๋เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งความสำเร็จของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถแชร์ให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้ และถ้าคุณอยากจะติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกต่อ คุณสามารถกดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันเอาไว้ได้เลยค่ะ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน วันนี้เอาไว้เท่านี้ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ